ขอมาจัดให้ ขอมาจัดให้นี่ขอมาจัดให้คุณบอยไม่นะยังไม่จบ ไว้โอ้ยอะไรเนี่ยเอ็ดเข้าแล้วเรื่อง
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Lucky Neko นะครับผมเนโกะนำโชคนั่นเองฮะเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองครับวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง ยูฟ่าทีวินแปดแปดครับค่ายเกมดีๆอีกเช่นเคยฮะลุยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเป็นระบบ auto ทุกอย่างฮะลองดูกันครับลองศึกษากันดูครับของดีๆมีอยู่จริงฮะ ไปครับลุยเลยครับมาแรกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ จัดหนักกันไปเลยฮะ บุมบัมบุมบัมครับบุมรัมบุมรัมของฟรีของฟรีมีอยู่จริง มีอยู่จริงแต่ไม่ใช่ที่ Lucky Neko ครับโอ้โห หยาบคายเหลือเกินจะให้ก็ไม่ให้จะแถมก็ไม่แถม ฮึบ มาตัวคูณอย่ามาทีละตัวสิลูกเออมันต้องมาอย่างนี้ นี่แหละครับผมมาพร้อมรายจ่ายเออสวยเหลือเกิน ถัดมาครับ ฮึบโอ้โหเข้าปั้นขาดหนึ่งช่องครับไม่งั้นงามหยดย้อยช้อยเก็บฉากไปแล้ว โอเค ไม่มีอะไรโอเคแล้วมั้งไม่มีอะไรโอเคแล้วมั้งโอ้ยแมวมาช็อตนี้รู้เรื่องนะโอเค very good คิว คิว ไปไหน โอเคครับมาแรกเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ฮึบโอเค คูณสามสิบโอเคเลยจัดไป น้อยตัวคูณก็เยอะครับหมายหน้าตัวคูณเยอะๆเราว่ากันไปฮะ
Nope.
เพิ่มหน่อยครับหัวเริ่มจะอุ่นหัวเริ่มจะอุ่นจัดไป มา ขอตัวคูณแบบเมื่อกี้เลยฮะเน้นตัวคูณครับแล้วจ่ายมาโบบาโบบาเองอืมเรื่อง สวยตั้งแต่ไม้แรกกันเลยเหรอเนี่ย
Nope.
จัดไปครับ งามหยดเลยงามหยดเลย อึ๊บสวยครับแมวมาพร้อมรายจ่ายอย่างนี้สวยจริงๆมา เข่าปั้นมาอีกโอ้โห พันต้องเข้าแล้วล่ะ งามหยดฮะโอ้โหอารมณ์ดี
Oh no!
จัดไป หกไม้คือกำไรครับอีกหกไม้คือกำไรครับฮึบ มาคูณสิบหกแล้วครับเหลือสี่ไม้ อึ๊บ อุ้ยตัวคูณมาเรื่อยๆเลยครับ โอเค คูณยี่สิบหกเหลือสองไม้ฮะนี่แหละผมขอตัวคูณเยอะๆเข้าไว้ก่อนครับเดี๋ยวมามันมาเองครับ
Oh no!
ตัวคูณคือสิ่งสำคัญตัวคูณคือสิ่งสำคัญฮะ
Wow.
สวย ขอชุดใหญ่ๆอีกชุดหนึ่งได้ไหมครับ กำไรคืนทุนมาแล้วขอมา ขอมาจัดให้ขอมาจัดให้
Oh no!
ขอมาจัดให้สุดซอยเข้าปั้นต้องเข้าโอ้โหขาดช่องหนึ่งครับเข้าปั้นโอ้โหไม่งั้นงามหยดเลยนะผมบอกเลยอ่ะ
Wow.
โอ้ยเขาปั้นแก่ตัวครับน้องเอต้องมาฮะน้องเอไม่มาครับ อุ้ยงามเหลือใจเชื่อ เวทีกูด ยังไม่สุดครับ กำลังแจกเลยฮะลัคกี้เนโกะช่วงเวลาดีๆครับบ่ายสองโมงตรงครับโอ้โหสวยงาม ไป ยังไม่จบกำไรแล้วยังไม่จบสวยโอ้โหอะไรเนี่ย เอ้ย มาอีกปั่นทิ้งไปก่อนปั่นทิ้งไปก่อน ปั่นทิ้งล้างกระดานไปก่อน โอเค เขาปั่นมาเขาปั่นมา เขาปั่นมาอีกเอ้ยโอ้โหสวยเกิน ไหวมาโอ้
Wow.
ยสวยทุกอย่างครับ ไป ปึ๊บไม่ต้องไปแตกในแล้วครับแตกนอกเอาเลยแตกนอกเอาเลย อืม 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 มาสวย มา มาให้สุดหน่อยมาให้สุดหน่อยฮัลโหลอุ้ยเข้าฟรีเกมครับโอ้โห
Oh no!
ของฟรีมีอยู่จริงครับโอ้เหลือจะเชื่อเบ็ดร้อยด้วยจัดไปเท่าไหร่ก็ได้อันนี้เท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็เอาโอ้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  ชักหยาบครับของฟรีชักหยาบ อึ๊บ ดีๆนะไม่ได้ซื้อของฟรี อือเหลือจะเชื่อ เอา เอาหน่อยเฮ้ยฮัลโหล มา อือสวย จบแล้วจบแล้วดีนะของฟรีของฟรีมีอยู่จริงของดีมีอยู่จริงครับจัดมา สิบสี่เหลือสองไม้จัดไป ฮึบ เงียบเหงา เหงา ลงแบบเหงาเหงาโอ้โหของฟรีฮะดีนะนี่คือของฟรีครับ ย้ำนะครับมาเป็นละร้อยโอ้โหซื้อไปหัวใจจะวายครับ โอ้ ซื้อไปหัวใจจะวายครับไปปัดนอกอีกหน่อยปัดนอกปัดในสวย ติดมาสวยครับคูณมาด้วยโอเค อึ๊บ อุ๊ยคิวขาดทุกช่อง มา เอต้องเข้าแล้ว เอต้องเข้าแล้วรู้เรื่อง เขาปั้นมาสวยเขาปั้นต้องเข้าแล้วฮัลโหล โอเคครับพอเลยครับฝากตัวขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye